ตอนนี้ได้อีกสิบครั้งเนาะรัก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 ต่อไปรักอยู่ รักไหมรักเขาหรือรักเรารัก โยสวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AndyFreedom นะครับผมกับผมอเนกเช่นเคยนะครับกับเสียงนี้คนเดิมนะครับผมและเรายังอยู่กับเกม RoX Next Generation นะครับเพราะว่ายังหาเกมอื่นเล่นบ่ได้นะครับผม <laughs> นะครับก็หลังจากนะครับผมที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกม RoX ไปนะครับผมผลตอบรับก็ดีขึ้นนะครับผมก็มีการ กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับผมกดไลค์แล้วก็ยอดวิวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมไงก็ขอบคุณนะครับผมที่ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมช่องของผมนะครับ AndyFreedom ยังไงก็ฝากกัน ต่อไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมช่วงนี้ก็ลงคลิปห่างหน่อยนะครับผมหายไปตั้ง สี่ห้า วันนะครับผมช่วงนี้ที่ทำงานนะครับผมก็ให้ทำแบบ overtime นะครับหรือ โอ ที นั่นเองนะครับก็คือกลับดึกนะครับผมเพลียมากนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมโอเคนะวันนี้ทุกคนผมจะมาครับมาทำการนะครับผม off แมวนั่นเองนะครับผมหลังจากที่นะครับทำการ refine อัปเกรดตีบวกสุ่มการ์ดกันมา มากมายแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิป off แมวกันนะครับผมนะ จะทำการนะครับผมปลดล็อกเจ้า awake นะครับผมหรือการปลุกพลังนั่นแหละนะ อ่าคือตัว นี้นั่นเองนะครับคือเงื่อนไขนะครับก็บอกว่าการปลุกขั้นแรกเนี่ยนะครับต้องมีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับอย่างน้อยต้องถึงบวกสิบแปดนะครับก็หมายถึงว่าใน อุปกรณ์นะครับชิ้นชิ้นนั้นนะครับผมต้องรวมเลเวลแล้วให้ได้สิบแปดขึ้นไปนะครับซึ่งผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะยังปลดล็อก Awake ไม่ได้นะครับจริงผมใจผมอยากจะออฟอาวุธมากกว่า นะครับมานะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับผมและ นะครับผมลืมไม่ได้เลยนะครับผมผู้สนับสนุนของเรานะครับผม Quilly Beauty Studio นะครับผมฝากไปด้วยนะครับเสริมสวย ความงามนะครับผมคิดถึง Quilly Beauty Studio นะครับผมฝากเข้าไปติดตามเพจของเขาด้วยนะครับโอเคนะครับผมมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาออฟแมวนะครับเครื่องประดับนั่นเองนะครับผม Secret ตรงนี้ เราจะมาหา deck กันนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้ deck เวลเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวทุกคนมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ คือตอนนี้นะตัวนี้นะครับผมก็มี deck เลเวลหนึ่งอยู่แล้วนะครับในตัวของ Talisman นะมา มาดูว่าเจ้า Talisman เนี่ยจะใช้เท่าไหร่นะครับ ใช้สองเหมือนกันสอง สองนะครับ ก็นะครับจะใช้อย่างละสองนั่นเองนะครับผมน่าจะอยู่ได้ประมาณเอ่อยี่สิบครั้ง นะครับยี่สิบสองครั้งนะครับ มานะครับผมยี่สิบสองครั้งเนี่ยดูแล้วยังไงก็ไม่ถึงเนาะไม่ถึงเวลหกหรอก <laughs> โอเคนะครับมาครับเป้าหมายของเรานะครับคือการหา deck นะครับผมและการเพิ่มเลเวลของ เอ่อตัว Enchant นั่นเองหรือตัว Off นั่นเองนะครับมา เอาละครับได้เวลา กดไปนะครับดอกแรกครับผม อ่ะ strength ด้วยสองเอามาก่อน อึ๊บอ่ะ strength สองเอามาก่อน strength ไหม strength ไหม int อ่ะโอเคเอามาก่อนนะครับผมโอเคได้อย่างละสองนะครับ ตอนนี้สอง สอง สองนะครับสามก็เป็นหกแล้วนะเออขึ้นง่ายดีเว้ย <laughs> มานะครับอ่ะต่อไป int หนึ่งไม่เอาครับสลับไปเรื่อยๆ int หนึ่งอ่ะอึ๊บไปเรื่อยๆอ่ะ luck สามนะครับเอามาก่อน ยาวไปนะครับ int นะครับผมเอา int เอา int มาก่อนนะครับ ตัวเราใช้ int อยู่นะ มาอันนี้เอ่อยังเป็น int หนึ่งกดไป วิทสามนะครับเอาครับผมเพิ่มอึดเพิ่มอึด มาตัวสองกดไป strength ไม่เอาครับอีกทีหนึ่ง luck สามมาเอ้ยขึ้นง่าย แต่มันเป็นวิทกับ luck luck ก็ได้นะครับอ่างั้นเปลี่ยนตัว วิทให้เป็น dex แล้วกัน int สองไม่เอาต้องเป็น int สามเอา เพิ่มแรงครับเพิ่มนกจิกแรงอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนบ้าง ตอนนี้อีกได้อีกกี่ครั้งอีกประมาณสิบครั้งนะครับ มานะครับตัวนี้ ตอนนี้ได้อีกสิบครั้งเนาะ luck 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 ต่อไป luck อยู่ รักไหมรักเขาหรือรักเรารักไหม AGI สี่ luck ต่อไปอ้าวกดโดนไหมอ้าว luck สองเปลี่ยนบ้าง สี่มา เป็นวิทอ่าเริ่มแล้วเริ่มเริ่มไม่น่ารักแล้วอีกหกครั้งนะครับเอ้ย วิทวิทไม่เอาหรือเอาดีวะ เอาวิทก็ได้อะ เผื่อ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 มันเป็นเวลสี่ strength ไม่เอา มา dex มาอ่ะ dex สามอ่ะเอา dex มาครับ เพิ่มแรงเพิ่มแรง มาวิทวิทสี่เอาครับวิทนะเพิ่มอืดอ่ะ เราได้วิทแล้วทีนี้ครับอีกสองครั้งนะครับเราจะหา dex int int อ่ะ int ก็เอามาก่อน dex สามอ่ะได้ครับโอเคนะครับกดไปยี่สิบสองครั้งนะครับผมก็ได้เป็น dex สามนะครับเออเล็ก dex level สามนะครับวิทเลเวลสี่แล้วก็ dex level สามนะครับก็ damage น่าจะเพิ่มขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับครับสำหรับสายฟรีนะครับวันนี้ก็ได้ orb talisman นะครับตามนี้นะครับผมเวลสาม สี่ สามนะครับผมหวยหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมรอซื้อกันเอาเผื่อถูกนะครับ <laughs> นะ และนะครับผมเดี๋ยว ตอนนี้ผมก็เช่นเคยนะครับกำลังเก็บเจ้าเหรียญแมวอยู่นะครับเพื่อที่จะไปสุ่มนะครับผมอีกดูแล้วตอนนี้ผมได้กี่อันนะก็คือได้อยู่ประมาณหกสิบอันนะครับอีกเก้าวันนะครับเราก็จะสามารถนะครับทำการสุ่มการ์ดฟ้าได้ต่อนั่นเองนะครับผมขั้นกลางเหมือนเดิมขั้นสูงเอาไว้ก่อนช่างมันนะครับผมพยายามที่จะไม่ใช้เอ่อคริสตัลหรือเพชรชมพูนั่นแหละนะที่เรียกกันนะครับก็เพชรชมพูเนี่ยไม่อยากจะใช้มาซื้อตรงนี้นะครับ อยากจะเอาไปอัปเกรดมากกว่านะครับผมโอเคนะ ตอนนี้ก็ทำอะไรต่อมากไม่ได้นะครับทุกคนก็เล่นกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับสายฟรีก็ต้องบอกกันก่อนนะครับคือ ผมเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับ ขอนอกเรื่องนิดนึงคือเกมเกมเนี้ยนะครับผมพอผมลองเล่นไปแล้วเนี่ยคือความสนุกนะครับมันมีนะครับ ตรงที่ว่าคือถ้าเราหาของนะครับและทำเองไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนคือมันความสนุกของมันก็คือการได้หาของนั่นเองนะก็คือเป็นการผจญภัยจริงๆนะครับ แต่สำหรับสายเติมนะครับ คือโอเคผมเข้าใจนะครับมันเป็นการเก่งทางลัดนะ เติมก็ได้ครับไม่ว่ากัน แต่ว่าความสนุกของมันเนี่ยมันจะไปเร็วมากทุกคนคือแบบ พอทุกคนเติมเงินแล้วเนี่ยมันจะเก่งเร็วเกินไป พอเร็วเกินไปปุ๊บเนี่ยการนะโอเค คุณได้อยู่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟแต่ความสนุกมันไม่มีตรงนี้พอคุณเวลตันปุ๊บนะฮะ สิ่งซ้ำซากคือการที่คุณต้องมา ทำร้อยชั้นอ่าอะไรอย่างงี้เนาะคือการฟาร์มแต่ละทิศนะครับ คือการขุดแร่อะไรเงี้ย อ่า คือการเติมเนี่ยมันเป็นทางลัด แต่มันไม่มีความสนุก นั่นเองนะครับอันนี้อันนี้ในความคิดของผมนะนะทุกคนก็คือมันเป็นแบบนานาจิตตังนะครับ แล้วแต่คนจะคิดนะครับ แต่ความรู้สึกผมว่า คือการเล่นอย่างเงี้ยเก็บของไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆตีค่อยๆพัฒนาไปเนี่ย มันได้ความสนุกได้ feeling อีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นแบบแนวผจญภัยอ่าการแบบ ได้ ทำด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมไงก็ สำหรับสายฟรีวันนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมนอกเรื่องความคิดนิดนึงนะครับผมมีข้อเสนอแนะนิดๆหน่อยๆนะตามนี้นะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้นะครับผมช่อง AndyFreedom ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม และนะครับผมเดี๋ยว คือตอนนี้นะอย่างที่บอกนะครับว่าในกิวอ่ะ ของผมเนี่ยก็คือผมเป็นหัวกิวอยู่ตอนนี้ อ่านี่ครับและเลเวลหนึ่งด้วยเพราะผมยังไม่เวลาแบบอัพอะไรกิวเลยแต่ก็บริจาคเรื่อยๆครับเนี่ยสังเกต ไม่มีใครบริจาคเลยเลย <laughs> นะครับแต่ก็มีคน on อยู่นะอ่าวันหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเค ใครก็ที่เข้ามาเล่นเซิร์ฟทศกัณฐ์นะครับผมก็ add มาได้นะครับอ่ากิลนะครับมีชื่อว่าชนชั้นสูงนะครับน่าจะมีที่ว่างอยู่เนาะเดี๋ยวผมขอดูก่อนโอ้ว่างเหลือเฟือนะครับ สบายๆนะครับโอเคนะครับผมไงก็ ฝากช่อง AndyFreedom ไว้ด้วยนะครับทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากสปอนเซอร์ของผมด้วยนะครับผมรักสวยรักงามนะครับผม Quinly Beauty Studio นะครับผมโอเคครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมทุกคนบ๊ายบายครับ